ไปดูการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกลุ่มกะเหรี่ยง KNU ที่บริเวณจังหวัดเมียวดีฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดตากนะคะ ตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นค่ะ การสู้รบเริ่มสงบลงแล้ว แต่ว่าก็ยังต้องดูสถานการณ์กันต่อเนื่องใกล้ชิดนะคะ ไปติดตามกับคุณปัถย์เสรีรักษ์รายงานสดมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก คุณปัถย์คะ
ครับสถานการณ์บริเวณพื้นที่ชายแดนไทยและเมียนมาขณะนี้เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะครับผู้หนีภัยจากการสู้รบบางส่วนได้ทยอย เดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ บรรยากาศในจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาขณะนี้เป็นไปอย่างเงียบเหงานะครับไม่คึกคักเหมือนที่ผ่านมาเนื่องจากการสู้รบในรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาส่งผลให้ในพื้นที่นะครับเกิดความตรึงเครียด แต่อย่างไรก็ตามครับการสู้รบกันของทหารรัฐบาลเมียนมากับทหารกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU ไม่มีการใช้อาวุธหนักปะทะกันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับมีเพียงใช้ปืนเล็กที่เป็นระยะ ทำให้ชาวบ้านในเมียนมาเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับตลอดทั้งวันผู้หนีภัยจากการสู้รบสมัครใจกลับภูมิลำเนาอย่างต่อเนื่องซึ่งมีฝ่ายความมั่นคงของไทยให้การอำนวยความสะดวกท่ามกลางความดีใจของผู้หนีภัยจากการสู้รบนะครับที่จะได้กลับบ้านของตนเองซึ่งทางผู้ดูแลท่าสองของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่เป็นจุดส่งตัวผู้หนีภัยบอกว่ายินดีที่จะช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมและดีใจที่พวกเขาจะได้กลับบ้านครับ
ของผมนี่ส่วนผมนี่ก็คือเป็นแบบเป็นท่าเนาะพูดถึงเนาะมี
ครับผม
ก็มีการช่วยเหลือนะครับ
ก็ต้องช่วยเหลือ
ก็ต้องช่วยเหลือเขาเพราะมนุษยธรรมอะไร
ครับผมแต่ณตอนนี้ก็คือยินดีกับเขานะครับ
โอ้ดีใจได้เห็นเขากลับบ้านดีใจ
ข้อมูลจากศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากนะครับรายงานสถานการณ์ชายแดนพื้นที่จังหวัดตากวันที่ 21 ธันวาคมไม่ปรากฏสถานการณ์การสู้รบบริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมาจึงไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนคนไทยบริเวณแนวชายแดนไทยครับ ส่วนพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ตาวกลางยอดเดิมนะครับมี 2,074 คนมีผู้สมัครใจขอเดินทางกลับไปยังเมียนมาจำนวน 206 คนนะครับ โดย 190 คนเดินทางไปพักรอที่คอกวัวลุงปัน ยอดสรุปยอดคงเหลือนะครับอยู่ที่จำนวน 1,969 คนครับ โดยพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวคอกวัวมหาวันเมยโค้งนะครับสมัครใจขอเดินทางกลับจำนวน 256 คนคงเหลืออยู่นะครับจำนวน 1,189 คนครับ นอกจากนี้นะครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 14 รายงานว่ามีการตรวจพบผู้หนีภัยจากการสู้รบนะครับเข้ามายังฝั่งไทยเพิ่มจำนวน 272 คน และที่คอกวัวลุงปันอีก 40 คนครับจึงได้ดำเนินการรวบรวมผู้หนีภัยจากการสู้รบชาวเมียนมาไปยังบริเวณพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวนะครับคอกวัวลุงปันเพื่อที่พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือขั้นต้นเรียบร้อยแล้วครับ ครับส่วนการดำเนินการด้านสาธารณสุขนะครับทางการไทยเองก็ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่หากพบว่ามีผู้หนีภัยจากการสู้รบป่วยหรือว่าได้รับบาดเจ็บนะครับก็จะนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่ทันทีครับและยืนยันนะครับว่าจะให้การช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ